ก่อนอื่นไปเรื่องแรกเลยค่ะ เรื่องของเด็กเชื่อมจิต เรายังคงว่ากันเรื่องนี้อยู่ เพราะว่ายังอยู่ในความสนใจของสังคมนะคะ แล้วเมื่อวานนี้ย้อนกลับไปก็คือครอบครัวเชื่อมจิต ได้ไปที่พม.กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และจากนั้นก็ต่อที่สอบสวนกลาง วันนี้ประกาศเลยบอกว่าเดี๋ยวจะไปที่สำนักงานพระพุทธศาสนา
แล้วก็ ไปถามเนี่ยถามข้อที่ถูกกล่าวหาเนี่ย
ค่ะ
ว่าสำนักพุทธว่าอย่างไร ที่เขาถูกกล่าวหาว่าเขาขัดคำสอนของศาสนาอะไรพวกนี้ แต่ กระแสสังคมเนี่ย นะโดยเฉพาะทัวร์เนี่ย
ค่ะ
ช่วงแรกๆก็ลงทางฝั่งนี้นะแล้วก็เลี้ยวไปอัยการ
ใช่เลยค่ะ
รู้สึกล่าสุดเลี้ยวไปกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะ
ใช่ค่ะ งานนี้ก็เลยต้องมาตอบคำถามกันมากมาย
ฮะ ฮะ
แต่เรื่องของการนัดที่บอกว่าจะไปสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ยเริ่มแรกเดิมทีเนี่ยค่ะ จุดเริ่มต้นมันมาจากเพจทนายธรรมราช เขาโพสต์ว่าวันนี้ 10 นาฬิกาน้อง 8 ขวบและครอบครัวรวมไปถึงพุทธศาสนิกชน กลุ่มนิรมิตเทวาจุติ จะไปยื่นหนังสือถึงสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ไปสอบถามใน 2 ประเด็นด้วยกันก็คือ 1. ลัทธิแปลว่าอะไร กับ 2. ลัทธิเชื่อมจิตหมายถึงบุคคลหรือกลุ่มบุคคล แต่ว่าปรากฏว่านัดหมายในเพจ Facebook ใช่ไหมคะ 10 โมง แต่ปรากฏว่าวันนี้ พอ 11 โมงที่สำนักงานพระพุทธศาสนานักข่าวไปรอกันเต็มเลยค่ะ
ครับ
ทนายธรรมราชสารปัญญาทนายความส่วนตัวของครอบครัวเชื่อมจิตไม่ได้ไปนะคะ แล้วก็ทางครอบครัวเชื่อมจิตก็ไม่ได้ไป น้อง 8 ขวบก็ไม่ได้ไป มอบหมายให้กับนายสิทธิชัยทองศรีหรือทนายเสือไปยื่นหนังสือแทน ก็เป็นหนังสือที่สอบถามใน 2 ประเด็นเรื่องของลัทธิค่ะ
ก็คือเรื่องลัทธิ นะแล้วเขาใช้คำว่าลัทธิเชื่อมจิตเนี่ย ก็คือข้อกล่าวหา ที่ทีมทางทนายอนันตชัยเนี่ยกล่าวหาแล้วนอกจากนั้นเนี่ยยังกล่าวหาในเรื่องเชื่อมจิตเนี่ย เป็นการแสวงหาประโยชน์ด้วย ก็คือจะถามทางสำนักพุทธศาสนา เมื่อนักข่าวถามว่าเป็นเอกสารเดียวกันกับที่แม่น้อง8ขวบโพสต์ Facebook หรือไม่ทนายสิทธิชัยตอบว่าใช่ซึ่งหลังจากที่ยื่นหนังสือเสร็จเรียบร้อย ก็ยังไม่ทราบว่าทางสำนักพุทธจะชี้แจงคำตอบมาเมื่อไหร่ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมหลังจากนี้ขอให้สอบถามจากทนายธรรมราช
เหมือนกับทนายเสือพอนักข่าวไปถามอะไรก็ตามทนายเสือปฏิเสธที่จะตอบตลอดเลย
คือวันนี้เป็นบุรุษไปรษณีย์จริงๆ
จริงค่ะ
คือมีหน้าที่เอาเอกสารมายื่นเพราะฉะนั้นถามอะไรขอให้ถามกับทนายความเพราะตัวเองเป็นแค่ทีมทนายความที่ได้รับมอบหมายให้มายื่นหนังสือ
ใช้คำนี้ได้เลยค่ะ ก็คือแค่บุรุษไปรษณีย์จริงๆ
ถาม สำนักพุทธเท่านั้น ใช่ครับ
นะคะนักข่าวก็ยังถามอีกนะบอกว่าแต่ว่าในเพจทางของเพจนิรมิตเทวาจุติ ได้พูดถึงเรื่องของการที่จะเปิดคอร์สเชื่อมจิตด้วยเหมือนกันบอกว่าเดี๋ยวขออภัยค่ะ15 มิถุนายนนี้จะมีคอร์สเชื่อมจิตเกิดขึ้นก็ถามทนายเสือเนี่ยแหละบอกว่ายังมีอยู่ไหม จนถึงตอนนี้ยังมีอยู่ไหมทนายเสือก็บอกไม่ทราบเหมือนกัน
อืม
ต้องไปถามทนายธรรมราชอยู่ดีนะคะแล้วมันมีอันนึงที่นักข่าวถามว่าเอ๊ะจริงๆแล้วทนายเสือเนี่ยเป็นบอดี้การ์ดของทนายธรรมราชหรือเปล่า
อืม
ทนายธรรมราชไปไหนทนายเสือไปด้วยไปคอยคุ้มกันไปดูแลความปลอดภัย วันนี้ทนายเสือเฉลยนะคะว่าตัวเขาเป็นทนาย
<chuckles> เป็น
เป็นทีมทนายเท่านั้น
ครับ
ไม่ได้เป็นบอดี้การ์ดคนเห็นว่าเป็นบอดี้การ์ดเพราะอะไรไปยืนอยู่ด้านหลังทนายธรรมราชตลอดเวลาเลยค่ะ
ครับ เหมือนยืนคุมเชิงบอดี้การ์ดอะบอดี้การ์ดยืนข้างหลังและต้องใส่แว่นดำ
ค่ะ
อืม
พอใส่แว่นดำแบบนั้นยืนคุมเชิงขึงขังไม่เคยพูดจาอะไรคนก็นึกว่าเป็นบอดี้การ์ด
บอดี้การ์ดเนาะ
ค่ะ
หน่วยปฏิบัติการพิเศษเนี่ยเขาใส่แว่นดำ
ใช่ค่ะ ทนายเสือก็เลยคล้ายๆสุดท้ายบอกไม่ใช่นะอันนี้คือทีมทนายความ
ใช่ อืม